สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็มากับเมนูก้อยกุ้งสดใส่มะกอกจ้าทุกคนก้อยแบบบ้านเฮาเนาะแซ่บแซ่บนัวจ้าก้อยแบบบ้านเฮาจ้าทุกคนจ้าผักนุชก็สิมีซ้ำนี่แหละจ้าทุกคนบ่เน้นผักจะเน้นแต่กับเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวจ้าทุกคน มาจ้าทุกคน มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเด้อจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆ แซ่บมาก แซ่บมาก กุ้งแบบตัวใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำมากเลย หวาน ซูชิกุ้งอีสานเนาะจ้ะเนาะ ซูชิอีสาน คือตัวใหญ่มาก อู้ หิวข้าวมากวันนี้ ทั้ง พริกขั่ว บักหลอ จัดจ้าน แซ่บ อุ๊ปส์ หล่นแล้ว แซ่บฮะ หอมขึ้นจมูก แซ่บสุดยอด อาหารบ้านเฮานี่บ่แพ้ชาติใดในโลกจ้ะทุกคน <laughs> แซ่บที่สุด เผ็ด เผ็ดจนน้ำตาไหลจ้ะทุกคน ไปนั่งไห้มา กว่าสิตั้งสติมาแบบ มาเฮ็ดให้จบคลิปเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดแบบบักพริกเหรอ บ่รู้ว่ากินไปจักเม็ดจ้ะทุกคน พริกขี้หนูค่ะทุกคน สุดยอดอะ มันอร่อยมากๆจ้ะ มื้อนี้คึดฮอดเนาะ คึดฮอดบ้านจ้ะ ก็เลยกินเมนูแซ่บๆบ้านเฮานั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ ให้หายแบบคึดฮอดบ้านไปนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ จ้าทุกคน จั่งใดหนูก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย